สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอนะครับเป็นประเด็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับสถานการณ์ต่างประเทศขณะนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าสถานการณ์ต่างประเทศนั้นน่าสนใจ เพราะว่าการต่างประเทศเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง ของมหาอำนาจนะฮะถ้าไม่เข้าใจหลักหรือไม่เข้าใจกลยุทธ์เราจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและเราจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง นะครับมาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะครับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ได้มีการลงมติ 15-0 ลงโทษเกาหลีเหนือหนักขึ้นนะฮะแล้วก็ทรัมป์ก็มีการคุยกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนแล้วก็รัสเซีย <coughs> เรียกร้อง <coughs> ขอให้โหวตในทิศทางเดียวกัน คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมีมติเอกฉันท์นะครับในการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือครั้งใหม่ที่มีความรุนแรงขึ้นโดยจำกัดการส่งออกการลงทุนอย่างเข้มงวดนะครับมติการคว่ำบาตรครั้งนี้ก็มุ่งที่จะทำลายลด รายได้จากการส่งออกนะครับของประเทศที่มีถึง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ต่อปีลงราว1 ใน 3 เพื่อเป็นการลงโทษให้เกาหลีเหนือนะครับ ยุติการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีป ที่ผ่านมาถึง2ครั้งนะครับแล้วก็ ระงับในเรื่องของขนส่ง การส่งออกถ่านหินอาหารทะเล นะครับก็ <coughs> เดือนนี้ ก็เล่นไป2ดอกนะ2รอบแล้วคว่ำบาตรคว่ำแล้วคว่ำอีกนะครับในขณะที่หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ย ก็ได้มีการพบกับเกาหลีเหนือนะครับก็ได้เตือนทางเกาหลีเหนือบอกว่า ให้ยุติพฤติกรรมการคุกคามและการทำลายความดีของสงครามโลกของมหาประชาคมโลกและขอให้ยุติการพัฒนานิวเคลียร์และยกเลิกการทดสอบอาวุธทั้งนี้นายหวังอี้ได้กล่าวเตือนเกาหลีเหนือว่าอย่าวู่วามโดยหวังอี้ไม่ได้กล่าวว่าเกาหลีเหนือมีท่าทีอย่างไรก็มีแต่เตือนกัน ที่ผมเรียนเกาหลีเหนือก็เป็นเครื่องมือหนึ่งของจีน นะครับในขณะเดียวกันจีนก็กำลังทำการซ้อมรบใหญ่ นะครับในทะเลเหลืองนะครับเพื่อส่งสัญญาณทางการเมืองบางอย่าง ให้กับสหรัฐอเมริกาที่ไปบีบให้ทางเอเชีย <coughs> นะครับให้มีการประชุม แล้วก็มาเล่นงานเกาหลีเหนือ ในขณะที่ฟิลิปปินส์อย่างตูเตเต้นะครับก็บอกว่า สหรัฐอเมริกาไม่มีสิทธิ์ เข้ามายุ่งอะไร กับเอเชีย นะครับจะมาบังคับให้ ประเทศในเอเชียเนี่ยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข นะที่สหรัฐกำหนด ที่ห้าม มิให้เกาหลีเหนือเนี่ยทดสอบขีปนาวุธไม่ได้นะครับเป็นขีปนาวุธพิสัยไกล นะครับที่สามารถเกาหลีเหนือก็ขู่ว่ายิงถึงสหรัฐอเมริกาเลย นะครับ แต่ในเชิงกลยุทธ์ตรงข้ามกับสิ่งที่เห็นทุกประการ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาจากเรื่องของการทดสอบขีปนาวุธแต่มันมาจากเรื่องของ หลักของมันคือปัญหาของเศรษฐกิจของมหาอำนาจ นะครับก็กำลังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจจึงหาเหตุในการทำสงครามที่เหลือก็เป็นเพียงปรากฏการณ์เท่านั้น นะครับในขณะที่รัสเซียอิหร่านตกลงร่วมมือกระชับความสัมพันธ์ทางกองทัพของทั้งสองประเทศนะครับแล้วก็มีการเพิ่มสนับสนุนด้านเทคนิค ด้านเทคโนโลยีทางการทหารนะครับหลังจากที่ถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาคือจับมือกันเลยนะจะสหรัฐคว่ำบาตรก็จับมือกันเลย ก็พร้อมจะสู้รบกับสหรัฐอเมริการ่วมกัน ในขณะที่ประเดิมผลงานแรกของสภาร่าง นะครับคารากัสสั่งปลดอัยการสูงสุดเวเนซุเอลานะครับ ส่งเนลสัน กาดยึดสำนักงานตั้งแต่เช้ามืดนะครับสำนักข่าว AP รายงานว่าล่าสุดนะครับเริ่ม เมื่อหลังเริ่มทำงานนะครับสภาร่างรัฐธรรมนูญเวเนซุเอลาสั่งปลดนายลูอิซา ออเตกานะครับซึ่งเป็นอัยการสูงสุดของเวเนซุเอลา นะครับ National Guard กองทัพของมาดูโรไม่ปล่อยให้เข้าไปในสำนักงานตั้งแต่เช้านะครับส่วนค่ำวันเดียวกันผู้นำฝ่ายค้านลีโอโปโลนะครับก็ถูกปล่อยจากที่คุมตัวมาส่งต่อกลับที่บ้าน <coughs> นะครับ สถานการณ์ขณะนี้ผมเรียนท่านผู้ชมว่าที่เวเนซุเอลากำลังคุกรุ่นรุนแรงสถานการณ์ความวุ่นวายกำลังเกิดปัญหาพิษเศรษฐกิจกำลังพ่นอย่างแรงในเวเนซุเอลาความขัดแย้งก็เรียกว่าหนักมากอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าดูราคาทองเป็นหลัก นะครับราคาทองตกก็ด้วยเวเนซุเอลาจัดก่อนเลยนะฮะลากยาวมาพอสมควรแล้ว นะครับแต่สงครามในตะวัน <coughs> ออกกลางเนี่ยมันยังไม่เกิด <coughs> ชัดเจนแต่ก็ สหรัฐก็ทำทีจะตีในฝั่งของ เอเชียแต่แน่นอนนะแบบนี้ก็ต้องจัดในตะวันออกกลางตามฟอร์มเดิม แล้วก็ตูเตอร์เต้เนี่ยในระหว่างที่กำลังเผชิญกับการต่อสู้ของกับกลุ่มไอซิสที่เมืองมาราวีในฟิลิปปินส์เนี่ย ตูเตอร์เต้เรียกคะแนนเสียงนะครับด้วยการลงนามเรียนฟรีในมหาวิทยาลัยทุกแห่ง นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าประธานาธิบดี โดริโก ตูเตเต้นะครับแห่งฟิลิปปินส์นะครับก็ได้ลงนามกฎหมายฉบับใหม่อนุมัติเรียนฟรีตามมหาลัยทุกแห่งของรัฐ มีคำเตือนจากคณะปรึกษาทางเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ว่าไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะรองรับมาตรการนี้นะแต่ตูเตเต้ออกไปแล้วนะออกกฎหมายนี้ขึ้นมาเพราะมีมหาวิทยาลัยบางแห่งได้มีการอบรมประชุมสอนนักเรียนให้เปลี่ยนการปกครองของฟิลิปปินส์เป็นคอมมิวนิสต์นะฮะตูเตเต้ก็เลยวางกลยุทธ์นี่เลยว่าให้นักเรียนเรียนฟรีนะเอาใจประชาชนหลักประชานิยม1,000,000%เลยนะครับในขณะที่สหรัฐสั่งแบรนด์โดรนที่ มีความเสี่ยงในการปฏิบัติการนะครับสหรัฐอเมริกาได้มีการสั่งยุติ การใช้ผลิตภัณฑ์ของ DJI ทั้งหมดนอกจากนี้แล้วกองทัพสหรัฐยังมีคำสั่งให้ยุติการถอนการติดตั้งโปรแกรม DJI ทั้งหมด ถอดแบตเตอรี่ การ์ดความจำออกจากอุปกรณ์ของ DJI ด้วยนะสาเหตุก็เกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจาก DJI เนี่ยเขาจะครองตลาดเป็นของจีนนะจะครองตลาดเรื่องของโดรนรัฐก็สหรัฐก็กลัวนะว่าจะมีข้อมูลส่งไปยังประเทศจีน ในขณะที่ไต้ฝุ่นโนรุนะฮะทำคนเสียชีวิตแล้ว2ศพเคลื่อนตัวใกล้ QU แค่คืบนะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าไต้ฝุ่นโนรุ นะครับ ไต้ฝุ่นโนรุเนี่ยมีการ เคลื่อนตัว นะครับ กำลังแรงให้เกิดฝนตกหนักในทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น ก็ทำให้คนญี่ปุ่นเสียชีวิตไปแล้ว2รายเจ้าที่ประกาศเตือนด่วนดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะ ที่ผมเรียนท่านผู้ชมในคลิปที่แล้วเมื่อวานเนี่ย บอกแล้วว่า พอมีการเคลื่อนตัวของดวงดาวจะเกิดปรากฏการณ์แปลกๆขึ้นมามีคนถามผมอีกนะ เฮ้ยจะเกิดฝนดาวตกนะครับ เกิดขึ้นในช่วง12สิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นในสำหรับประเทศไทย ในเชิงปรากฏการณ์ผมเรียนมาแล้วกลุ่มๆนะไม่ได้บอกว่าปรากฏการณ์ชื่ออะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนตัวของดวงดาวการ ความผิดปกติของดวงดาวสะเก็ดดาวแต่จะเกิดการสูญเสีย ชีวิตมนุษย์ภัยธรรมชาติ การเมืองความรุนแรงทางการเมือง นะฮะการก่อวินาศกรรมจะเกิดขึ้นในประเทศที่เห็นในหลักการดูนะวิธีการง่ายๆเลยนะเกิดอย่างนั้นไม่เกิน45วันมันจะเกิดแรกๆก็หนักแล้วจะเบาลงตามลำดับไม่เกิน45วัน ถ้าที่ผมเคยจับสถิติเองนะทำเองเลยคิดเองเลยแล้วก็สูตรนี้ก็จับสถิติเอง โดนทุกรอบมาที่ไหนก็โดนทุกรอบท่านผู้ชมคอยดูแล้วกันนะหลังจากวันที่7มาดวงดาวก็เคลื่อนมา12เนี่ยฝนดาวตกอีกนะก็จะต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าสูญเสียด้วยวิธีไหนล่ะ สูญเสียแบบไหนอุบัติเหตุเหรอสูญเสียการเสียชีวิตของบุคคลสำคัญเหรออันนี้มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับสถานการณ์ขณะนี้นะครับ เพราะว่ามันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฝนดาวตกเกิดขึ้นนะในเชิงสถิติมันจะเกิดการอย่างเงี้ยภัยธรรมชาติสูญเสียชีวิตการเมืองความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เกิดขึ้น เซลฟี่จนได้เรื่องนะเหตุเกิดที่เยอรมันนักท่องเที่ยวจีน2คนเนี่ยก็ ไปถูกจับที่เยอรมันแสดงท่าไฮฮิตเลอร์ขึ้นมาถ่ายเซลฟี่นอกรัฐสภาเมือง เบียร์นะครับตำรวจก็มีการจับกุม2คนนะเป็นชาวจีน นะก็ทำท่าไฮฮิตเลอร์ของนาซีเยอรมันบริเวณนอกรัฐสภานะเพื่อถ่ายเซลฟี่ของตัวเองบน โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ปรากฏว่าตำรวจเยอรมันระบุผิดฐานทำเครื่องหมายผิดกฎหมายในที่สาธารณะมีด้วยเพิ่งรู้เนี่ยกฎหมายนักท่องเที่ยวจีนต้องระวังประกันคนละ500ยูโรหรือ 19,592 บาท แล้วก็มีการขอประกันตัวขึ้นมาเนี่ยโดนข้อหาเนี่ยนะให้ฮิตเลอร์ไปทำหน้ารัฐสภา คิดว่าสนุกแต่ไม่รู้อ่ะเหมือนกับเราไปเดินทางแล้วไปทำแบบนี้ให้ฮิตเลอร์ที่ ตะวันออกกลางก็ไม่ผิดนะไม่มีใครไม่มีกฎหมายแต่ไปทำในเยอรมันนี่เรื่องใหญ่นะเพราะว่ามีการล้มตาย จากเหตุการณ์ สงครามโลกนะที่เกิดขึ้นเพราะอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยมหาศาลนะเป็นหลายล้านคนเนี่ยทำให้คนเยอรมันเนี่ยเกลียดชังอดอล์ฟฮิตเลอร์อย่างมากแล้วก็มีการล้มล้างระบบการปกครองของอดอล์ฟฮิตเลอร์พอไปทำท่าสัญลักษณ์การทำความเคารพฮิตเลอร์ขึ้นมาเนี่ย ทำให้ยุคปัจจุบันถึงแม้ว่าฮิตเลอร์จะตายไปนานแล้วนะครับก็ยังคงมีความเกลียดชังแล้วก็มีการใช้ออกกฎหมายในการเอาผิดเป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่ของเยอรมัน เหมือนกระเทยหรือว่าผู้หญิงทอมเนี่ยเดินทางไปที่ตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะ แล้วทอมเนี่ยสมมติว่าทอมนะประเทศไทยเรียกทอมนะเดินทางไปที่ตะวันออกกลางแล้วไม่ใส่ลิยาบแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วไม่ใส่ลิยาบมีความผิดนะ เป็นกระเทยไปแต่งตัวแต๋วๆไปตะวันออกกลางมีความผิดเช่นกันนะแต่ละประเทศมีการปกครองไม่เหมือนกันนะฮะมันจะว่าเป็นสากลก็ไม่ว่าไม่ได้การปกครองใครปกครองมันหลักพฤติกรรมเป็นหลักเห็นไหม ประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาเนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมแล้วไงฮะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันจะมีหลักของมันอยู่เงี้ยถ้าเราไม่สังเกตให้ดีเราจะไม่รู้หรอกงงสงสัยอดอล์ฟฮิตเลอร์ไปฮิตเลอร์หน้าสถานทูตหน้า ไอสภาเยอรมันโดนจับเลยเรื่องใหญ่เลยนะครับในพม่าเนี่ย ชาวพุทธพม่านิยม ชาตินิยมเนี่ยนะฮะก็ชาตินิยมเนี่ยฝรั่งจะเรียกพวกนี้ว่าชาตินิยมชุมนุมประท้วง โวยรัฐไม่ปกป้องศาสนาสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานถึงความตึงเครียดทางศาสนากลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งในพม่าหลังจากผู้ไม่ประสงค์ดีสวมหน้ากากก่อเหตุโจมตีชาวมุสลิม ขณะที่กลุ่มชาวพม่า ชาตินิยมนำโดยพระสงฆ์ได้ ตั้งค่ายประท้วงในเมืองหลวงใหญ่ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะบางคนถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับพม่า ผมเรียนแล้วไงฮะมันเป็นอิทธิพลมันเป็นกลยุทธ์ของตะวันตกที่ใช้หลักที่สำคัญคือใช้เรื่องของศาสนาเป็นเครื่องมือ นะพอใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือประสบความสำเร็จที่ไหนประสบความสำเร็จแล้วในตะวันออกกลางส่งผลทำให้นิกายซุนนีกับชีอะห์มุสลิมกับมุสลิมรบกัน ที่ผ่านมาในอดีตมีประวัติศาสตร์ไหมลักษณะการใช้ศาสนาแบบนี้ในพม่านะครับเกิดขึ้นระหว่าง อิสลามกับมุสลิมเป็นสงครามใหญ่มาก อิสลามกับคริสต์ <coughs> นะเป็นสงครามใหญ่มากที่ชื่อว่าสงครามครูเสดรบกันตายเป็นเบื่อเลยนะหลักการเดียวกันมีความพยายามจะใช้ในประเทศไทยหลักการนี้เป็นหลักสากลนะครับ ประชาชนคนธรรมดาไม่เข้าใจ นะต้องศึกษาให้ลึกถึงจะรู้ว่าเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองในการแบ่งแยกและปกครองซึ่งตะวันตกจะนำไปใช้ในพื้นที่ที่ต้องการให้เป็นสมรภูมิหลักการแบ่งแยกให้ประชาชนนั้นๆแบ่งแยกแล้วก็เข้ามาครอบครองทรัพยากรนะและยุให้แต่ละฝ่ายลบราฆ่าฟันกันเองฝ่ายไหนชนะก็จะไปตกลงทำสัญญาทำสัมปทานเป็นของตัวเองซึ่งหลักนี้ใช้อยู่ในตะวันออกกลางอย่างซีเรีย อิหร่าน ใช้อยู่ล่าสุดก็ซูดานจนแยกประเทศเป็นซูดานใต้เมื่อก่อนในอดีตที่ผ่านมาเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เวียดนามเหนือเวียดนามใต้จนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับอย่างที่เราทราบสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองนะครับเรียกว่ายุทธศาสตร์โลกสถานการณ์ในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะ <coughs> สัปดาห์ต่อไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือน่าจับตามองเรื่องของราคาทองราคาน้ำมันทองลงมา100แน่นอนต้องเพิ่มขึ้น นะประกอบกับสถานการณ์ความแรงทางการเมืองการกดดันเกาหลีเหนือนะครับที่สหรัฐได้มีการ บังคับให้มีการประชุมเกาหลีเหนือเล่นงานเกาหลีเหนือนะบอยคอตเกาหลีเหนืออย่างเต็มที่แล้วก็บีบจีนอย่างเต็มที่ในขณะที่ เปิดช่องทางสำคัญไว้คือตะวันออกกลางนิ่งนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแล้วตีเว่ยช่วยเจ้าต้องเกิดทำทีจะมาตีเว่ยแต่จริงๆไปช่วยเจ้านู่น นะครับเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่สำคัญเป็นตำราโบราณมากนะครับ 2,500 ปีอย่างต่ำ นะครับที่เขียนไว้ในตำราสามก๊กก๊กเกี้ยนเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะตำราซุนวูก็เขียนไว้ในฉบับแรกในฉบับที่39และ ในกลยุทธ์ที่39กลยุทธ์นะก็ต่อมาก็พัฒนาเป็น99กลยุทธ์นะครับแล้วก็ต่อมาก็พัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้เป็นหลักพื้นฐานเลยนะไปดูการเมืองดูสถานการณ์การต่างประเทศอย่าไปเชื่อนะผมเรียนท่านผู้ชมไม่ไปดูเล่าปรากฏการณ์ไม่ไปเชื่อตามมันไม่ใช่ นะมันคือปรากฏการณ์ผมอธิบายพูดทุกครั้งข่าวมันพวกนี้มันปรากฏการณ์มันต้องไปดูกลยุทธ์ว่าเป้าหมายเขาต้องทำอะไรนี่เขาล่อมาอีกแล้ว คราวที่แล้วก็ล่อมาจะโจมตีเกาหลีเหนือจะเอาเรือมาลุยเจ้าเหนือสุดท้ายก็ลงตะวันออกกลางลืมงานนี้เหมือนกันเนี่ยเป้าหมายเพื่อลงในตะวันออกกลางแล้วลงหนักด้วยนะครับแล้วทำทีจะมาแย่งไทยทำทีส่งมาดึงไทยไปงั้นเนี่ยดีถ้าไม่นิ่งนะรัฐบาลไทยไม่นิ่งไม่ balance of power ให้ได้ไปเล่นกับเขาด้วยสิ่งที่ตามมาคือดูพม่าเป็นตัวอย่างในสถานการณ์ปัจจุบันกำลังรบกัน ระหว่างศาสนากับศาสนาคือ อิสลามกับพุทธซึ่งมีความพยายามทำอย่างมากในประเทศไทยแต่ไม่ประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้ว กดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ